สวัสดีครับ ผมโค้ชกันต์จาก Winner Estate อสังหาพารวยช่วยบอกต่อ ผมไม่มีความลับ ผมมีแต่ความจริงที่จะบอกให้พวกเรารวยไปด้วยกัน วันนี้หลายท่านครับมีคำถามว่า ถ้าเรามีเงินไม่เยอะเราจะเริ่มลงทุนกับคอนโดแบบไหนดี หลายท่านครับมีความคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วว่า วันนี้คอนโดเป็นสิ่งที่จับต้องได้ก่อนเลย เพราะราคามันเริ่มต้นอาจจะเป็นหลักแสนจนถึงหลักล้านนะครับต้นๆ แต่วันนี้ท่านลองคิดดูครับว่าหลายท่าน ที่เรียกว่าติดดอย นะครับ ลงทุนผิดพลาดเพราะอะไร เพราะลองคิดดูครับว่ามีคอนโดเปิดใหม่ ท่านก็วิ่งเข้าไปซื้อ แห่กันเข้าไปซื้อ แล้วนักลงคนที่ซื้อส่วนใหญ่ครับ ลองดูครับว่าเขาเป็นคนอยู่อาศัยจริง หรือเขาเป็นนักลงทุน ท่านลองคิดดูครับว่าถ้าคนเหล่านั้นเป็นนักลงทุน แล้วคอนโดหนึ่งแท่ง ถ้ามี ห้าร้อย มี หนึ่งพัน ห้อง ท่านลองคิดดูครับว่าจะมีคู่แข่งกี่รายครับ ที่แข่งกันปล่อยเช่า แข่งกันเก็งกำไรแบบเรา แต่วันนี้ท่านลองคิดดูครับว่า ถ้าท่านมองหาคอนโด low rise เล็กๆ ที่เก่าหน่อย อาจจะมีราคาไม่กี่แสน แต่สามารถปล่อยเช่าได้ ได้ยิวนะครับที่สูงกว่ากันเยอะ อย่างเช่นถ้าท่านซื้อคอนโดใหม่ ราคาล้านห้าท่านอาจจะได้ปล่อยเช่าแค่ หก เจ็ดพัน แปดพัน แต่ถ้าท่านลองดูครับว่าถ้าคอนโดแค่ หกแสน เจ็ดแสน แต่ท่านสามารถปล่อยเช่าได้ถึง สี่ถึงห้าพัน ลองคิดดูครับว่ายิวที่ได้เปอร์เซ็นต์ที่ได้ผลตอบแทนที่ได้อะไรสูงกว่ากัน และที่สำคัญครับ คอนโดที่ราคาไม่แพง ท่านลองสังเกตดูครับ มักจะเต็ม แล้วก็คนที่อยู่อาศัยไม่ค่อยได้ย้ายออกไปไหน นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าท่านไปดูคอนโดที่เป็นคอนโดใหม่ๆ ผู้เช่าเลือกได้ครับ เช่าห้องท่านหนึ่งปี หลังจากนั้นปีหน้าเขาย้ายห้องย้ายห้องไปเรื่อยๆ ท่านจะมีผู้เช่าที่ต่อเนื่องหรือเปล่า ทำเงินต่อเนื่องหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดครับ อสังหาพารวย วันนี้เอาความจริงมาบอกทุกท่านครับ ถ้าอยากรู้ความจริงคำถามที่ใช่จะส่งต่อคำตอบที่ถูกต้อง โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ อาจารย์เจมส์ แปด จี เลขชีวิตดี แปด อย่าง วันนี้เรามาเจอกันในวันดีๆ ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีขานนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์เจมส์มีเลขของอสังหาพารวย เป็นเลขคาถาพารวย ที่จะรอบคอบตอบโจทย์แห่งความจริงในด้านอสังหา ซึ่งเป็นตัวเลขที่อาจารย์เจมส์ได้กลั่นกรองมาและก็สมอสมองลงมาที่จิตใจของเรารู้ว่าตัวเลขนี้เป็นเลขที่มีคุณค่า วันนี้นะครับเลขเจ็ดสิบสามครับบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามเป็นบ้านแห่งการแตกแยกครับบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามเป็นบ้านค่อนข้างเป็นบ้านของพลังแรงทั้งสองประทะนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับจะเกิดอุบัติเหตุกับคนภายในบ้านและก็เป็นเพศภัยกับคนภายในบ้านโดยเฉพาะวันเสาร์และก็วันอังคารนะครับคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็วันอังคารจะเกิดสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับความเหน็ดเหนื่อยความท้อถอยแล้วก็สิ่งต่างๆที่เวลาดีนี่ก็ดีใจหายนะครับแต่เวลาลงนี่ก็คือลงเร็วมากนะฮะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะทำลายล้างในเรื่องของความรักครับตัดโอกาสดีๆในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเบียดเบียนถูกอะไรต่างๆหลายครั้งหลายคราจนต้องเหน็ดเหนื่อยนับหนึ่งใหม่อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่คือปาฏิหาริย์ของเลขเจ็ดสิบสามที่มีผลกับคนที่เกิดวันเสาร์และก็วันอังคารครับแต่ว่าอาจารย์เจมมีเลขรหัสที่ดีเป็นเลขของอสังหาพารวยคาถาพารวยเราช่วยคุณโดยเฉพาะเลขแห่งความจริงครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เหนี่ยวนำต่างๆในเรื่องของตัวเลขดีนั่นคือพระยาครุฑจักรพรรดิราชาโชคเจ็ดเก้าแปดหกห้าทุกอย่างเป็นข้อร้ายจะกลายเป็นราบรื่นเร่งแรงแล้วก็รวยได้นั่นเองนะครับสิทธิลาภามหาโชคลาภพญานาคเก้าเศียรสามพิภพเป็นผู้ที่จะเปิดในเรื่องของชั้นบาดาลปัตตภีและสวรรค์ทำให้คุณได้รับสิ่งสิ่งนั้นทันทีแล้วเกิดขึ้นทันใจนั่นเองนะครับและก็สิ่งสิ่งนี้นะครับคือจตุรทิศท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งสี่ทิศนั่นเองนะครับเป็นผู้ที่จะเปิดขุมทรัพย์คลังสมบัติทั้งสี่ทิศให้กับเรานี่คือปาฏิหาริย์ของเลขคาถาพารวยอสังหาที่แท้จริงรอบคอบตอบโจทย์ในเรื่องของว่าเราจะพาคุณรวยไปกับอสังหานั่นเองเหล่านี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่เป็นแรงดันและก็กระแสและก็เป็นพลังต่างๆที่จากภายนอกที่จะดึงเข้ามา connection ทำให้เลขที่เจ็ดสิบสามนั้นเป็นเลขที่แห่งคุณค่าเป็นเลขที่แห่งสิ่งที่ดีและก็เป็นเลขที่แห่งพลังงานที่ดีนั่นเองวันนี้นะครับอาจารย์เจมส์ แปด จี เลขชีวิตดีแปดอย่างการให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับ